สวัสดีครับ ก็เห็นมีเพื่อนๆถามเรื่อง streamyard กันมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการวิธีเข้าใช้ ผมจะขอข้ามวิธีการสมัครการเข้าใช้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ขอมาเริ่มเรื่องของการ create ห้องเพื่อที่จะขึ้นไลฟ์บนYouTube นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่เข้ามาในห้องนี้นะฮะ ก็ให้ไปผูก add destination นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ YouTube นะครับ แล้วก็เลือก Account ของเรา อันนี้บังเอิญผมผูกไปแล้ว ผมจะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ นะฮะ เมื่อหลังจากผูกตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวขอกลับหน้าเดิมนะครับ หลังจากผูก destination ตรงนี้เสร็จก็จะมีช่องของเรานะครับ อยู่ในผูกอยู่กับ streamyard นะครับ ของผมก็คือช่องพาแม่เที่ยว by Kong นะครับ ทีนี้ถามว่าทุกคนพอเข้ามาแล้วจะเริ่มต้น broadcast กันยังไง เริ่มต้นไลฟ์สดกันยังไงนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยครับ create broadcast นะครับ คือถ้าใครมีไลฟ์บนอย่างอื่น แพลตฟอร์มอื่นก็จะมีขึ้นมาตรงนี้ ของผมมีอยู่อย่างเดียว อันนี้ก็เลือกว่าเราจะไลฟ์บนแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อเรื่องนะครับ เข้าไปเลยนะครับผมใช้ชื่อว่าทดสอบนะครับ ทดสอบไลฟ์สดครับ แล้วก็มาใส่ description อาจจะเป็นเรื่องที่เราจะพูดหรือข้อมูลที่เราจะพูดนะครับ ก็ใส่เป็น streamyard นะครับ หลังจากใส่ streamyard เสร็จตรงนี้ถ้าเราต้องการที่จะไลฟ์เราก็กดเป็น Public นะครับ เพื่อที่ให้ทุกคนเข้ามาเห็นได้นะครับ เป็น unlist หรือเป็น private แบบเดียวกันกับการที่เวลาเราขึ้นคลิปเลยนะครับนะฮะแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะตั้ง schedule ได้นะครับผม ทีนี้ถามว่าอันนี้ผมขอตั้งเป็น private แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการสอนเราก็จะได้ไม่ขึ้นเป็นไลฟ์ไปนะครับ หลังจากกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีอีก2วิธี วิธีหนึ่งคือตั้ง schedule ก่อน นะฮะ ตรงนี้คลิกไปเพื่อตั้ง schedule เราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะเลือกรูปที่จะให้แปะเอาไว้ระหว่างที่รอ นะครับ ว่าจะเป็นรูปอะไร หรือ เรา ถ้าเราไม่ตั้งอะไรเลย อันนี้เป็นของผมส่วนตัวนะฮะที่เห็น ก็คือมันจะขึ้นรูปแบนเนอร์เราที่อยู่บน YouTube ให้อยู่แล้ว ขึ้นไปรออยู่จนกว่าจะถึงเวลา นี่เราตั้งเวลาว่าจะเป็นเวลาเมื่อไหร่ นะครับ ก็อันนี้ก็จะ run รอเวลาที่จะขึ้น เมื่อรอเวลาที่มันขึ้นมันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นในการที่รอเวลาเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นมา go live เองอัตโนมัติ เราต้องกด go live เดี๋ยวผมขอข้ามเรื่องการตั้ง schedule ไปเลยนะครับ ก็มากดที่เป็น create broadcast นะครับ มันก็จะเข้ามาเหมือนกับเวลาเราขึ้นห้องคนอื่น นะครับ แบบเดียวกัน นะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ มี ตรงนี้ วันนี้หน้าตาจะดูแปลกๆหน่อย เดี๋ยวขอไปปรับข้างในนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอ set cam ตรงนี้นิดหนึ่งอันนี้เมื่อผมใส่เป็น green screen เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรื่องของ green screen ผมมี คลิปแนะนำไปอยู่แล้ว เดี๋ยวไงผมจะมาแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อวานใส่ fade เอาไว้เยอะ ก็เลยจะหายไปดูแปลกๆหน่อย เนี่ยฮะข้างหลังเวลาจะเป็น green screen ก็จะเป็นจริงเป็นผ้าสีฟ้าหรือผ้าสีเขียวก็ได้ นะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับ fade มา คือถ้าผ้าไม่เรียบเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึง นะฮะ เราก็ปรับ fade มา ปรับ fade มา รูปเริ่มมาละ รูปเริ่มมาละ นะครับ วันนี้ดูแปลกๆ ไม่เป็นไรฮะ ก็คือจะได้รูปมาหลังจากฉากตรงนั้นนะฮะ นะครับ โอเค นี่น่าจะไกลไปนิดนึง นะครับ นะก็จะได้เป็นรูปออกมาอย่างนี้ นะครับ หรือง่ายๆ ผมเอากระดาษสีเขียว เห็นไหมฮะกระดาษสีเขียวนะฮะเรื่อง green screen ผมปิดเลย ปุ๊บ เนี่ยฮะถ้ามีฉากอยู่ข้างหลังก็จะได้เป็นภาพ ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเป็นฉากหลังสีเขียวนะครับ ผมทำไว้แล้วในคลิปนี้นะครับ หายตัวได้บน streamyard ทำไง ลองเข้าไปดูได้นะครับไปตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่ add รูปเข้ามาได้ มีรูปของเขาอยู่แล้วนะครับ รูปนี้กับรูปนี้เป็นรูปของเขาเดิม อันนี้เป็นรูปที่เราใส่เข้าไปใหม่ ของเดิมจะมีอยู่2รูปนะครับ เรากดขึ้นนั่นก็ได้นะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ ก็จะเห็นออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ ขออนุญาตเอาออกแล้วกัน วันนี้ green screen ดูแปลกๆนิดนึงเครื่องผมไม่ค่อยสมบูรณ์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่องศาของแสงนะครับ โอเค ผมขอเป็น none เลยแล้วกันนะฮะจะได้ดูไม่เลอะเทอะ นะครับ ก็เรื่องของ green screen ก็แค่เข้ามาตรงที่ setting เนี่ยแหละครับ นะฮะ ทีนี้ พอเราจะ broadcast แล้วเราทำยังไง ก็เข้าไปที่ Enter Studio พอ Enter Studio เนี่ย ตอนนี้มันจะยังไม่ broadcast เพราะว่า เรายังไม่ได้ทำอะไร นะครับ เขาก็จะต้องมารอ เดี๋ยวผมขอเอาหน้าจอนี้เลื่อนมานิดนึงนะครับ ขอเลื่อนเอาไว้ตรงนี้ นะครับ เลื่อนไว้ตรงนี้ นะครับ ก็ยังเป็นจอดำอยู่เนาะ เพราะเรายังไม่ได้เริ่มต้น stream นะฮะ ด้านขวามือก็จะมีคอมเมนต์ ตอนนี้คอมเมนต์ยังไม่เข้า เพราะผมไม่ได้เปิดตรงนี้ขึ้นไปให้เป็น Public เขาเป็น Public ก็จะมีคนเห็นว่าผมรอที่จะไลฟ์อยู่ นะครับ ทีนี้มีการตกแต่งหน้าตากันนิดหน่อยนะครับ ก็มีคนถามว่า แบนเนอร์ที่วิ่งข้างล่างเนี่ยทำยังไง นะครับ อันแรกคือคอมเมนต์เนาะ อันที่สองคือแบนเนอร์ แบนเนอร์เนี่ย เราสามารถที่จะ พิมพ์ชื่อรายละเอียดเข้าไปได้ นะครับ อย่างอันนี้ผมก็คือลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ลองไลฟ์ผ่านมือถือ ผมเกิด create banner นะครับ ก็พิมพ์คำว่า ทดสอบ ทดสอบ นะฮะ banner โอเค ทีนี้ถามว่ามันขึ้นได้สองแบบนะฮะก็ผม add banner เข้าไปเลย ปุ๊บ แล้วกดให้โชว์ เห็นไหมฮะ ก็จะมีชื่อขึ้นมาตรงนี้ โดยปกติเวลาไลฟ์ฟันก็จะมี รูปพวกเราอยู่กันตรงนี้ นะฮะ เป็นกรอบ เป็นกรอบ เป็นกรอบขึ้นมานะครับ ข้อที่สองเราก็ทำตรงนี้กันให้เสร็จก่อนนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีแบบวิ่งได้ด้วย ผมก็ hide ก่อน นะครับ มากด edit นะครับ กดตรงนี้ scroll across bottom นะฮะ ของใครเป็นภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าขึ้นว่าอะไรนะครับ แต่ก็คือให้มาติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมนี้ แล้วกด save นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดโชว์ พอกดโชว์ก็จะเป็น ตัวหนังสือวิ่งได้ แบบนี้ นะครับ นะฮะ ทีนี้ก็ยังมีในเรื่องของ ที่มองว่าเป็นรูปจานสีหรือเขาเรียกว่าแบรนด์นะครับ อันนี้ของผมยังเป็นตัวฟรีอยู่เนาะ brand color ก็เลย ตรงนี้เนี่ย พื้นหลังเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับว่าเราจะเป็นสีอะไร นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ พื้นหลังของตัวหนังสือเปลี่ยนสีได้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็นสี ของ brand color นะครับ เราก็เลือกดูว่าเราจะให้เป็นสีอะไร ตัวหนังสือสีขาวก็เลือก พื้นให้เป็นสี ออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะมาเลือก อันนี้เป็น default อยู่ เป็น minimal นะฮะ นะครับ เป็น bubble เป็น block อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นมากนะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้โลโก้เนี่ย โลโก้ตรงเนี้ย ผมเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่า ผมยังไม่ได้สมัคร เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโลโก้โฆษณาเอาขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าถามว่าของใครที่จ่ายเงินแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนโลโก้เป็นของตัวเองได้ จะเป็นชื่อช่องโลโก้ช่องหรืออะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ streamyard overlay ก็คือจะมี มุมนี้ขึ้นมาอ่ะ ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันเนาะอันนี้ นะครับ พอถ้าบอกว่าผมไม่เอาละ ผมจะเอาอันนี้ ก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่อัปเกรดทำไม่ได้ ทีนี้เผลอกดขึ้นไปแล้ว ตายละ ใหญ่ไม่อยากให้มีอ่ะ แค่นี้ก็แย่แล้ว เรากดตรงนี้ออก นะครับ ทีนี้เวลาเปิดคลิปอะครับ ที่ต้องการให้มีเขาดาวก่อนที่เราจะเข้าไป start คลิป หรือว่าตอนที่เขาอัปโหลดขึ้นไปแล้วมี start คลิป ก็ให้กดตรงนี้เป็นเขาดาวมันก็จะมีเขาดาวตรงนี้ขึ้นมานะฮะ พร้อมกับเพลง เห็นไหมฮะ นะฮะ ตรงนี้ก็คือจะมีเขาดาวแบบนี้ขึ้นมาทุกครั้ง ก่อนที่เราจะอัพเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของ background standard background จะเป็นสีดำจริงมันไม่ได้ดำหรอกครับมันเป็นถ้าไม่กดอะไรเลยก็เป็นสีดำแต่ถ้ามันจะมีดำและลายดอกไม้ ตัว background เองเนี่ย เหมือนกันครับ ก็ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยในการที่จะเปลี่ยน background ครับ ก็จะต้องไปอัปเกรดก่อนนะฮะ ตรงนี้ผมคงไม่ได้อัปเกรดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ถ้าอัปเกรด plan ก็คือราคาก็มีอยู่นี่ศูนย์ฟรีทำนู่นทำนี่ไม่ได้นะครับ ปกติแล้วถ้าเสียตังค์ก็จะทำเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ จากที่เป็น Unlimited Streaming ก็จะได้เป็น 10 คนนะครับ มีเรื่องโลโก้เรื่อง background ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ นะฮะพอเปลี่ยน background ได้มันก็ background ข้างหลังก็จะเป็นสีตามที่เราต้องการเป็นรูปตามที่เราต้องการเราสามารถเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าเดิมสักครู่นะครับ นะฮะ นะฮะเราไม่อัปเกรด เราขอกลับไปที่หน้าเดิม สักครู่ครับ ปึ๊บ ปิด นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยไม่สามารถโชว์ให้ดูได้ แต่ถามว่าถ้าผมไม่มีนี่มันก็จะเป็นสีดำเรามองง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าบอกว่าให้เปลี่ยน background ก็จะมีเป็นรูปใบไม้ขึ้นมา อันนี้เป็น standard ที่เขามีให้ นะครับ สำหรับคนที่ ทำ เป็นแบบฟรีอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเรื่องที่ว่าโชว์ชื่อหรือไม่โชว์ชื่อ ทีนี้เรามาถึงต่อมาว่าเราจะ go live เราจะไลฟ์เริ่มไลฟ์ นะอันนี้ผมติดเอาไว้อย่างนี้ นะฮะ นะครับ ก่อนที่ผมจะไลฟ์ผมก็ add ตัวผมขึ้นไปก่อน นะฮะ add ไปรอไว้ละ พอไลฟ์ก็คือกด go live ครับ กด2ทีนะฮะกดรอบแรกก็ถามว่า ready พร้อมใช่ไหมที่จะขึ้น ผมกด go live เห็นไหมฮะ พอเรา go live แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวเราขึ้นมาไว้บนนี้ได้ สวัสดีครับ มาแล้วครับ ขึ้นไปอยู่บนนี้แหละ ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนมันเป็นการเริ่มไลฟ์ไปแล้ว นะฮะ จะมีเวลาบอกอยู่ตรงนี้ มีเพื่อนเข้ามาดูกี่คนจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นชื่อกับสีที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้ว หลายคนก็มีคำถามว่ายังทำอะไรได้อีก นะครับ ก็ถ้าเราต้องการจะให้เพื่อนเข้ามา เรากดกลับมาที่คอมเมนต์ก่อนเนาะ เรากด invite นะครับ ในการที่อยากให้เพื่อนขึ้นมาพูดมาคุยกับเรา นะครับ ก็เดี๋ยวพอมีเพื่อนแชทมาหรืออะไรมาปุ๊บ สมมุตินะฮะ แล้วกด copy to clipboard copy เสร็จ ที่เขาเรียกกันว่าวางสะพานนะครับ ก็ไว้ตรงนี้ครับ กดแชท ปุ๊บ สะพานก็จะขึ้นไป นะครับ อันนี้บังเอิญเป็น private มันก็จะขึ้น ไม่ support ตรงนี้ แต่จริงก็คือถ้าถามว่าเราเปิด public ตรงนี้ก็ขึ้นมาก็รอเพื่อนเข้ามานะครับ นะฮะ แล้วหน้าจอมันก็จะสามารถปรับวันนี้บังเอิญผมอยู่คนเดียวนะฮะผมปรับไงก็ไม่ไป อันนี้ก็คือจะเป็นขึ้นสองข้างคนอยู่ซ้ายขวานะครับ นะฮะเป็นกรอบคนอยู่ซ้ายขวา เป็นกรอบคนหนึ่งตัวใหญ่ อีกสองคนตัวเล็กนะฮะเป็นกรอบพร้อมขึ้นพร้อมกับการ share screen นะครับ หรือว่าการทำอะไรอย่างอื่นนะฮะเรื่องของ share screen อันนี้ก็คือให้เป็นสกรีนที่แชร์ขึ้นมาเป็นอันใหญ่ นะครับ สิ่งที่ทำได้อีกก็คือเดี๋ยวผมลองดูอีกทีก็ได้ครับ ว่าก็คือถ้าเราพูดแล้วเราไม่อยากให้เสียงเข้าก็กด mute นะครับ mute นะฮะตรง mute ตรงนี้ นะฮะ ปิดหน้าจอชั่วคราว นะครับ ก็คือจะขึ้นมาเป็นรูปที่เราเอาไปใส่ไว้ ตรงรูปนี้เราก็สามารถที่จะ add ได้นะครับ นะฮะ สมมุติว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเราถามว่าเมื่อกี้เรื่องของ Green Screen นะฮะ เรื่องของการ add guest อยู่หน้านี้ก็ได้เราก็ add guest ได้เหมือนกันนะครับ guest เนี่ยต้องการให้เห็นคอมเมนต์ไหมต้องการให้อะไรไหมก็จะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้ผมติ๊กไว้ว่า play sound when guest enter เพราะว่าบางทีเรากำลังคุยอยู่เราอะไรอยู่เราไม่ได้ยินก็คือให้มันมีเสียงเตือนเราเข้ามานิดนึงว่ามีคนกำลังเข้ามา นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เรื่องของ green screen นะครับลองดูอีกทีดิว่ามันจะดีขึ้นไหม โอเค วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแสงหรือเรื่องของผ้า นิดหนึ่งเพราะผ้าตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นผ้าที่ เหมาะนักนะอ๋อไม่ใช่ผมรู้แล้วผมไปเปลี่ยนเป็นสีเขียวอยู่ขอโทษที ขอโทษทีครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะเมื่อกี้บังเอิญผมใช้สีเขียวเนาะเปลี่ยนสีฟ้าเป็นไงครับเพราะผ้าเดิมของผมเป็นสีฟ้า นะครับผ้าเป็นสีฟ้าแล้วผมลืมปรับ นะฮะพอปรับกลับมาแล้วตอนนี้ก็จะปกติ นะฮะนี่คือเรื่องของ green screen green screen ก็อย่างที่บอกไปดูในคลิปหลังก่อนอันนี้ของผมได้นะครับ คลิปนี้ครับคลิป green screen นะครับหายตัวได้บน streamyard นะครับผมหลบให้นิดนึงได้เห็น โอเคนะครับ นะฮะนะฮะ หายตัวได้บน streamyard นะครับลองเข้าไปดูฮะเห็นเหลืองๆเงี้ยนะครับ นะฮะก็รูปเราก็สามารถเลือกรูปของเราได้ นะครับว่าจะเป็นรูปอะไร นะครับ นี้เป็นรูปดั้งเดิมของเขา ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรานั่งอยู่ในห้องใหญ่มาก นะครับเห็นไหมฮะ ดูเหมือนเป็นห้องใหญ่มากเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ คือผ้าต้องเรียบนิดนึงนะฮะอันนี้ผ้าไม่เรียบนะครับ ปรับเฟดได้แก้ไขให้ผ้ามันเนียนขึ้นนะครับปรับเฟดอย่าปรับเยอะนะฮะปรับเยอะเราหายเลยนะ เนี่ยฮะปรับเฟดเพื่อแก้ไข เรื่องของผ้าข้างหลัง นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ นะครับทีนี้สมมุติว่าเราไลฟ์เสร็จละเราคุยมาจนเสร็จละไลฟ์เสร็จละ อย่าลืมนะครับถ้าคุณแม้กระทั่งใช้ฟรีมันมีเวลาจำกัด เดือนหนึ่งมันจะได้อยู่ประมาณ20 ชั่วโมง นะฮะถ้าคุณลงจากไลฟ์แล้วคุณลืมปิดเนี่ย มันจะทันเวลาคุณไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ปิดเครื่องนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็พับเครื่องปิด หรือถ้าเห็นว่าแบตจะหมดไงต้องรีบปิดไลฟ์ก่อนนะฮะต้องรีบคุยรีบปิดไลฟ์ไม่งั้นอันตรายมาก เวลามันจะเดินไปเรื่อยๆแล้วมันหมดไป นะครับ enter broadcast นะครับ ก็คือ end broad เขาจะถามอีกรอบว่า แน่ใจนะ ว่าจะปิด broadcast แล้ว ครับผมแน่ใจ ปิดครับ นะฮะกด2ครั้งนะ หลังจากกดเสร็จแล้วก็จะมีถามว่าคุณชอบไหมกับ การที่ไลฟ์ไปคราวนี้ถ้าชอบกด good นะฮะ จะแจ้งเขาไหมว่า feedback ในการใช้งานมันดีไหมดีหรือไม่ดีเป็นยังไง ถ้าเราบอกว่าเราไม่แจ้งก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่แจ้งตอนนี้ หรือถ้าจะแจ้งไปก็ชมเขาไปหน่อยแล้วก็ send feedback ไป นะครับพอ not now เสร็จเนี่ยตรงนี้เสร็จก็ จะออกมาเป็น หน้านี้นะฮะ หน้านี้ก็คือหมายความว่าไลฟ์เนี่ยได้ปิดลงไปแล้วนะครับ แล้วกด return to dashboard dashboard ก็คือหน้าของเราโดยปกติ หน้านี้ นะครับ ก็จะมาขึ้น ว่า past broadcast เรามี past broadcast อะไรไปบ้าง อย่างทดสอบไลฟ์สดอย่างเงี้ยของผมปิดไปแล้ว นะครับ ถ้าถามว่ามันไปขึ้นไหมบน YouTube ผมกด view on YouTube นะฮะ มีวิ่งอยู่ด้วย แต่ว่าถ้าขึ้นมาในเนี้ยตอนที่ผมทำเนี่ย ก็จะไม่เห็นเพราะว่าจะมาเห็นว่า ตอนนี้ผมเป็นแค่ตอนที่เริ่ม นะฮะที่เริ่มไปแล้ว นี่ก็คือ YouTube แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเห็นเพราะผม stream คนเดียวผม เปิดไว้เป็น private ถ้าเปิดออกไปตรงนี้ก็คือเขาอัปโหลดให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะฮะ ก็ยังไงฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมนะครับฝากติดตามช่องผมสักนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้เราก็เห็นว่าเรามีการไลฟ์ ขึ้นไปอันนี้เดี๋ยวผมก็คงไปลบทิ้งเพราะว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นคลิปของเราต่างหากให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูหน้านี้ว่าเห็นอะไรบ้างโอเคอันนี้ก็จะเห็น ที่ผมเคยไลฟ์ไปก่อนหน้านี้ทีนี้หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชั่วโมงมันหมดหรือมันไม่หมด นะครับเรามาดูตรงนี้ครับตรง setting ครับ ตรง setting นะครับ อ๋อไม่ใช่ขอโทษทีครับ my account กดใหม่ เครื่องจะช้าๆนิดนึงนะฮะเปิดเอาไว้หลายอย่างเกิน เดี๋ยวขอเลื่อนรูปลงมาตรงนี้ นะครับ กด my account นะครับกดมาที่ billing ก็จะเห็นว่าเราไลฟ์ไปแล้วเดือนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่ นะครับ แล้วภายในเดือนนี้มันจะหมดภายในวันที่เท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็นวันที่24นะครับ นะฮะ ก็จะรู้ว่าเราไลฟ์ไปแล้วเท่าไหร่เราทำไงได้อย่างที่บอกเมื่อกี้อัปเกรดแพลนก็คือ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับจะมีเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะฮะ ถ้าใครพร้อมที่จะสมัครแล้วที่ว่าจะไปกันก็ลองดูครับนะฮะ ก็ วันนี้ก็คงขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามี คำถามอะไรก็ลองถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ว่าอยากจะให้ผมมาพูดเรื่องอะไร หรืออยากให้มาสอนทางด้านเทคนิคอะไร อันนี้ก็คือทำเป็นภารกิจพิเศษซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เหลือก็ยังเป็นคลิปท่องเที่ยวอยู่เหมือนเดิม ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เราจะมาพูดกันเรื่องอะไร ก็ฝากคำถามไว้ใต้ คลิปนี้แล้วกันนะฮะว่าอยากจะทราบเรื่องอะไรและอยากจะให้ช่วยทำอะไร นะครับ ไงขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ